สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ พามายังแปลงทุเรียนหนามดำนะครับ วันนี้ก็จะมาตัดยอด มาตัดต้นนะครับ ต้นที่ได้เสียบยอดไว้เอ้ยที่ได้ทาบ นะครับที่ได้ทำการทาบไว้ เมื่อสามเดือนที่แล้วนะครับที่ผมได้มาทำคลิปไว้ นะครับตอนนี้ก็หญ้าก็รกพอสมควรนะครับเมื่อเข้าสู่ เอ่อ ช่วงที่ ยุ่งยุ่ง <laughs> หญ้าก็รกนะครับ นี่ไม่ได้มาแต่งเลยนะครับในเมื่อกี้ผม ได้ทำการตัดมาแล้วนะครับสามต้น เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับทุเรียนที่เราทาบมาครับ เราก็ตัดเลยนะครับถ้าถ้าครบสามเดือนแล้วนะครับ แผลที่ทาบนี่มันจะติดดีนะครับ เนี่ยแผลตำแหน่งที่เราทาบนะครับ มันก็จะติดดี นี่ สวยนะครับนี่ท่านดู นี่นะครับท่านผู้ชมครับนี่ หญ้าก็รกเลยผมก็ตัดทางหญ้ารกนี่นี่ตำแหน่งที่เราทาบ นะครับ นี่ได้ยอดสวย อ่ะมาดูนะครับนี่ เดี๋ยวจะตัดให้ท่านดูนะครับ นี่ หนึ่งที่ไม่ได้ตัดทีนะครับนี่หนึ่ง สอง อันนี้ นี่สามนะครับ นี่หญ้าขึ้นรกเลยนะครับ สามนะครับ สี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ ประมาณสิบกว่าต้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะตัดต้นนี้ก่อนนะครับนี่นี่ หญ้าหญ้าคลุมเต็มเลย นะครับ นี่ตัดเวลาตัดก็พอครบสามเดือนนะครับเราสบายมากเลยเราก็ ตัด สามารถตัดได้เลยนะครับนี่เถาวัลย์เดี๋ยว เออ มีเถาวัลย์พันเยอะเลยนะครับเนี่ย ผมต้องตัดเถาวัลย์ออกก่อนนะครับ ไม่งั้นมันดึงต้นมาไม่ได้ เพราะว่าทาบไว้ก็ได้มาแต่งเถาวัลย์รอบเดียวนะครับ เถาวัลย์ก็มันจะขึ้นบ่อยนะครับ ได้มาแต่งรอบเดียว ก็ยัง โอเคนะครับนี่ได้มาแล้วหนึ่งต้น นี่นะครับ จุบนี่ นี่นะครับต้นที่เราทาบไว้ สามเดือนนะครับทาบไว้สามเดือน เมื่อครบสามเดือนเราก็มาตัดเลย นะครับแผลที่เราทาบก็จะติดดีที่ท่านเห็น นะครับนี่ติดดีนะครับ ก็ทำให้ท่านได้เห็นกัน นะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับการทำ ต้นทุเรียนนะครับต้นพันธุ์ ใช้เองนะครับไม่ใช่เรื่องยากเลย นี่ผมตัดมาแล้วเท่ากับสี่ต้นนะครับ ได้มาเราจะลงปลูกเลยก็ได้นะครับหรือจะลง ถุงเบอร์ใหญ่หรือจะลง ปลูกในเข่งเลยก็ได้นะครับหรือบางท่านนะครับ เอาไปทาบนะครับบางท่านที่ปลูกทุเรียนพื้นเมืองไปแล้วนะครับ ก็สามารถเอาต้นพันธุ์นะครับ หนามดำที่เราทาบมาจากต้นแม่นี้นะครับ เอาไปปลูกใต้ต้นพื้นเมืองนะครับเสร็จแล้วเราก็ทาบได้เลยนะครับ เป็นการได้มาซึ่ง ต้นพันธุ์ที่ผมบอกว่าง่ายสุดๆเลยนะครับ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับใครที่ เอ่อทำการ เสียบนะครับเสียบไม่เป็นเสียบไม่เก่ง เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับนี่แผลที่เราทาบนะครับ นี่นะครับแผลที่เราทาบก็ทวนกันอีกครั้งนะครับ คือพอเราทาบนะครับนี่เราเอาต้นมา อย่ารกหน่อยนะครับเอาต้นมาวาง ต้นที่เราทำถุงไว้นะครับต้นทุเรียนพื้นเมือง มาวางเสร็จแล้วเราก็ทำการทาบนะครับ นี่เมื่อกี้ยอดนี้ที่ผมตัดไปเมื่อกี้นะครับ เราเอากิ่งต่ำๆนี่ดีเราไม่ต้องยุ่งเรื่องราวของรดน้ำในถุงชำนะครับ พอเราเปิดน้ำ สปริงเกอร์รดต้นพันธุ์ ต้นแม่พันธุ์นะครับมันก็ได้รับน้ำไปด้วยเราไม่ต้องยุ่งเลย ไม่ยุ่งจนจนเถาวัลย์พันธุ์เยอะแยะเลยนะครับ นี่อาทวนใหม่นะครับนี่เอามาวางเสร็จแล้วเราก็ทาบ นะครับทาบไปได้หนึ่งเดือนนะครับพอทาบไปได้หนึ่งเดือน ถ้าสังเกตดูนี่ต้นต้นพื้นเมืองนะครับเราก็มาตัดยอด ต้นพื้นเมืองทิ้งนะครับ แล้วก็เลี้ยงต่ออีกสองเดือนนะครับ อ่ามันก็จะครบสามเดือนนะ พอครบสามเดือนเราก็มาตัดนะครับ เราก็มาตัดได้เลยนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ เพราะสามเดือนนี้มันจะติดดีนะครับเราไม่ต้องมาควั่นอะไรก็ได้ นะครับ เนี่ย เห็นไหม เราก็จะได้ นะครับ ได้ต้นพันธุ์ง่ายๆต้นสวยด้วยนะครับนั่นดู นี่นะเห็นยัง สวยด้วยนะครับ เป็น วิธีการที่ไม่ยากเลยนะครับไม่ยากเลยผมบอกได้เลยนะครับ ใครที่ ฝึกทำนะครับ ก็ลองฝึกทำได้เลยนะครับ เพียงแค่ท่านมีต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้นะครับมาวางไว้ ที่กิ่งต่ำๆนะครับไว้ไว้ที่กิ่งต่ำๆซึ่งผมก็เคยทำคลิปไปแล้วว่า กิ่งต่ำๆนี่มีประโยชน์นะครับเราเราอย่าไป ตัดทิ้งนะครับนี่เห็นไหมนี่กิ่งต่ำๆนี่กิ่งต่ำๆเห็นไหม ท่านดูแผลที่เราทาบ อึ๊สนี่ แผลที่เราทาบติดแนบสนิทเลย นะครับท่านไม่ต้องกังวลนะครับ อันนี้คือตำแหน่งที่ผมตัดนะครับเมื่อสองเดือนที่แล้ว นี่นะครับนี่ นี่ เป็นตำแหน่ง ของต้นพื้นเมืองนะครับถ้าท่านดูจาก ข้างล่างนี้นะครับจากข้างล่างนี้นี่เป็นต้น เป็นถุงนะครับนี่ ถุงต้นพื้นเมืองหญ้ารกหญ้าคลุมหมดแล้วนะครับ นี่ เราก็จะได้ต้นพันธุ์ที่สวยงาม เก่งนะครับ ใครที่ กำลัง สนใจในการทำต้นพันธุ์ใช้เองนะครับ วิธีนี้ผมแนะนำเลยนะครับท่านอย่าลืมพอถึงฤดู ช่วงที่ทุเรียนพื้นเมืองให้ผลผลิตนะครับ เราก็นำ นำเมล็ดนะครับมาเพาะ ชำลงถุงไว้นะครับเสร็จแล้ว เลี้ยงดู นะครับเลี้ยงดูให้โต พอโตได้ขนาดนะครับเราก็คือได้ได้ขนาดความสูงตามต้องการนะครับ เราก็นำมาทาบนี่นะครับทาบนี่นะนี่ต้นนึง ที่ผมให้ท่านดูนะครับเราก็มันนำมาทาบนะครับ มันจะติดดีนะครับดูแลไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าเราทาบกิ่งที่ต่ำๆแบบนี้นะครับ เราเลี้ยงไว้เลย นะครับ ก่อนที่เราจะตัดทิ้งยังไงไงเราต้องตัดทิ้งอยู่แล้วกิ่งล่างพวกนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะตัดทิ้งนะครับเราใช้ประโยชน์ซะก่อน นะครับเนี่ยตัดทิ้งอยู่แล้วนะครับท่านดูดิ กิ่งพวกนี้นะครับนี่กิ่งพวกนี้ ตัดทิ้งอยู่แล้วแต่เรา ใจเย็นนะครับ ใช้ประโยชน์ก่อน นะครับนี่ทวันขึ้นเต็มเลยนะครับ โอเคครับก็เป็น อีกหนึ่งคลิปนะครับมายืนยันว่าท่าน ท่านทำได้นะครับทุกคนทำได้นะครับ สามเดือนนะครับหลังจากทาบติดแล้วเราก็ มาตัดได้เลย นะครับ โอเคครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นประโยชน์ก็ฝาก ไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ